ฉัน เธอสัญญากับฉันแล้วนะว่าเธอจะไม่อะไรนะ นี่ลองของเหรอ ลองของใช่ไหม ก่อนเวลางานใช่ไหม8 โมง เราถ่ายคลิปตอน8 โมงเช้านะคะ เราพูดว่าไงนะ เธอจะไม่อะไรนะ ไหนเปียวกล่องมันมาสิเปียวกล่องมันมาสิให้ท่านผู้ชมดูสิกล่องอะไร
ว้ายเก็บไม่คืนไม่เออ
เออกล่องอะไรที่เด็กๆ พ่อแม่มีลูกทำงานเนี่ย เอาลูกมาทำงานด้วยเนี่ย นี่นะคะกล่อง สัญญากันไว้ว่า อะไรนะ10 วันเนาะ เออ10 วัน
วันนี้วันที่สองแล้วเนี่ย
เออวันที่2แล้ว เดี๋ยวแม่หมูทำงานก่อน10 วันนะ เราจะไม่จับโน้ตบุ๊ก เราจะไม่จับคอม เราไม่จับโทรศัพท์เลยใช่ไหม ไหนมาโชว์ชิ ออกมาโชว์ซิไหนมันเป็นแบบไหน ไหน นะคะ อย่างน้อยก็ ลูกชายบ่ต้องมาเล่นโทรศัพท์
ชิ้นส่วนอีกมีชิ้นส่วนอีก
เออ อ่ะเออ